เราสวัสดีค่ะจอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้อง เราเห็นอะไรแวบๆบนเวทีพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิงว่าเขาสิพาพี่น้องไปเบิงผู้ใดเนาะค่ะ ป้า ป้า ด ให้ถ่ายรูปน้ำแน่พี่น้อง <laughs> ป้าดพ่อฮักเอ เอสองบีพี่น้อง เออ ไปไปไปถ่ายรูปหมองมีไฟ
เอ ทู บี
เอ ทู บี บ่ เอ สอง บี ตรงนี้ก็แจ้งนะ แล้วตรงนี้ก็แจ้งกว่า
หน้ากล่องมาข้างหน้า
ปื๊ด
ปังมากปังมาก
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเห็นน้องว่าอยู่วะ
ว่าแบบเซอร์ไพรส์มากเลย
เห็นพูดอยู่ว่า เคยพูดอยู่ว่าแบบ อยากได้อย่างงี้เนาะเห็นบอ อยากได้อยังสี่อยากเทียไม่ได้แบบอีหยังกับอันนี้มันบอล่ะจะได้แบบให้มือเนาะบาสน่าจะ
สามสี่กะหรี่ทำนา
<laughs> น่าจะพวงละหมื่นไหมพวงละหมื่นได้น้อง
เดี๋ยวให้นับได้
พวงละหมื่นแน่นอน ปื๊ดดีใจบอมีคนรู้สึกกันไหน
ดีใจค่ะ เห็นคุณพ่อแล้วมาอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเราสิมีมาลัยมาให้พี่เป้าเซอร์ไพรส์ บางเว้นแล้วสื่อสมบักหุ่งมาฝากค่ะ
งานใครครับ ต้นวิมลชัยเมื่อกี้เราลงเวที ไอ้เต้นกินอยู่ไหนวะ
บ่รู้
เต้นกินไหนมาอยู่ฟังนี่
บางเว้นแล้วสื่อสมบักหุ่งมาฝากกันนึกว่าแต่เราเมื่อแล้วเด้
นะ
เรามามีเซอร์ไพรส์อีกรอบดึกๆ
แม่นเซอร์ไพรส์มาก
<laughs> ความรู้สึกอย่างไร
เอาคือเปลี่ยน โอ้ยรู้สึกแบบดีใจมากเลย ขอบคุณคุณพ่อนะคะ พ่อฮัก เอ ทู บี หรือว่าคุณพ่อเฉลิมนะคะ
ขอบคุณอีกรอบหนึ่งขอบคุณพร้อมกัน <laughs>
ขอบคุณคุณพ่อเฉลิมนะคะ พ่อฮัก เอ ทู บี นะคะ ขอบคุณคุณพ่อที่รักและเมตตาหนูตลอดมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะ
บายพี่น้อง
ไปไม่ทายไปทายไปเอาลูกก่อน แล้วคนถามไปนำทาย
เซอร์ไพรส์มาก น้องไม่คิดว่าน้องจะได้ โอ้ยประกาศทายน้ำดอก มาไล่เต็มคออยู่บ่มีมาไล่น้ำเพลิน
แปดคนที่สามคือบ่มีมาอะไรเนาะ คือบ่ไม่เอา แปดคนที่สามเลยนะ คือว่าไม่เอา
ชุดนี้กับมาไล่ขึ้นกันมาพี่น้อง เพลงนี้โดนไหม นี้โดนไหม อุ้ยสวยหวานสีเหลือง
กำลังหาคนที่ถ่ายรูปให้อยู่
สีทองเหนียวซับเขาเอิ้นน่ะสีทองเหนียวซับ <laughs> ใส่จุดยักสามสากก็ดูขึ้นมาด้วยติมาละพี่น้องมาเฮงปืดสะอ่อน
เหลือจักสามสาม
มันมาเฮงตลอดไป อันไทยพ่อพ่อแม่แม่แล้วเบิงพ่อแม่แม่แล้วก็สิว่า
มันหมานไปนำกันค่ะ
ติดตามนู่นนี่นั่นค่ะปกติเห็นเพื่อนก็สิดีใจเนาะน้ำลูกน้ำเต้าได้พี่น้องไปไปกับไปเต้นกัน
ยื้อมามือนี่
เออ
ยื้อมามือ
เด้แม่กุ้งแล้วทายประสัน
อะไรอ่ะ
นั่งรับ
นั่งรับ
<laughs> เห็นแล้วเบิ่งน้ำเน
กลับกล่องได้นำบ่คะ
เออกับกล้องในน้ำจา
ของ
อุ้ยเปิดกระปังแห้งพี่น้อง <laughs>
เอากำลังสิว่าถ่ายรูปน้ำนองแน่ เอาอะไรสมัครแก๊สซอยอะไรมัน
ไทยตอนนี้ก็สิลงมืออื่นพุ่นล่ะบ่มีเน็ตบ่มีสัญญาณเนาะ <laughs>
ลองเว้นหนูเรียนได้อยู่เด้
อุ้ย
แต่ว่าคำมาก แซดก็บ่ขึ้นแซดกลุ่มก็บ่ขึ้น
เออ
ผมก็หยองเสียภาษา เดี๋ยวภาษาเรามาเป่า
แต่พี่ชอบชุดนี้นะ พี่ว่ามันดูแบบ มันดูสบายตาดี มันดูสวยดูแบบ มันไม่ใช่แบบเพชรเกินไปไหม พี่ชอบชุดนี้จริงๆนะ แล้วก็ชุดม่วงนะ
ชุดเพชรมันมา
อืม แมน ชุดนี้ดูสวยกว่า มันดูเป็นแบบมีอะไรอ่ะ น่ารักแอบแบวสมวัย
มีอะไร
นี่ มาแล้วพี่น้อง มันมาเฮงๆเด้อ เอิ้นกันมา เอิ้นกันมาลูก
เอิ้นกันมา
เอิ้นกันมาเด้อลูกเด้อ เอิ้นกันมาเด้อพี่น้องวาสนา
เอาไปตั้งไว้สิก็บ่บอกเขาเนี้ยแล้ว
<laughs> เออเมื่อกี้เขาถอดผ้าถอดหยังตี
แม่น นั่นเดี๋ยวเขาก็เฮ็ดทุกอย่าง
ป้าอันนี้น่าจะพวงละหนึ่งหมื่นบาทป้าพี่น้อง
ค่ะพี่พ่อก็คนเห็น
ได้แล้วเราก็เก็บของเลยเมียนเลยแล้วก็ใส่ขาใส่สุดท้าย
เออเขารอเต้ยลาแล้ว เต้ยลาตีสี่ ตีสี่ครึ่ง เตรียมตัวเลยเก็บของแล้วจ้า
ไปหาน้ำเย็นๆกินก่อน แม่ทักหาพ่อเนี่ย
พอเราทักมาอยู่บ่
เจ้าสิกลับแล้วนะ มาถอดช่างก็เรียกกัน
<coughs> พ่อแล้วคือ ใจสปอร์ตแท้พ่อฮัก เอ ทู บี พี่น้อง
เพิ่นกะเมตตามาตลอดค่ะคอยสนับสนุนคอยแบบให้กำลังใจมาตลอด
อืม
เพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อุ้มชูมาตลอดก็คือจั่งพี่ดาวเรืองพี่เพชรจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็พ่อฮัก เอ ทู บี แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่อีกหลายท่าน แม่นีน่าแม่กุหลาบ แล้วก็โอ้ยอีกหลายท่านเลยค่ะ คุณพ่อคนหัวโบราณแล้วก็พี่ บี แอนด์ บี
เออ
ทุกคน
เอ้ยน้ำบ่ครบเนาะเพราะว่าหลายเนาะ
แม่นค่ะ ผู้ใดที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็อย่าน้อยใจเด้อค่ะ
อย่าน้อยใจเด้อ
ถ้าแบบถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีแบบบ่มีหนูเด้บ่มีชุดนี้บ่มีมงกุฎอันนี้บ่มีเครื่องประดับทั้งหลายทั้ง
โอ้อันนี้คือทุกอย่างเป็นของ
แม่นค่ะ ของพ่อพ่อแม่แม่ที่
ของพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮัก
คอย สนับสนุนทุกอย่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชุดม่วงนี่ก็ของคุณแม่นีนาค่ะ
เอาเลยตามสบายกล้องนี้เป็นกล้องเรียลไทม์
ปังแล้วมานแล้ว
กล้องนี้เป็นกล้องเรียลไทม์
แต่แบบ
เออ
เงินจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นซอยมาแล้วก็แบบ เพิ่นให้มาลัยแบบนี้แหละค่ะก็เอามาเฮ็ด
เอามาเฮ็ดชุดเป็นหยัง
แบบนี้ แม่นค่ะ
ปา
ให้เพิ่นได้เบิ่ง
เพิ่นก็สิได้ชื่นชอบเนาะ
อย่าหายอย่าพากันหายอย่าพากันหายปานนั่น
<laughs>
บ่ให้ดอกพี่กุ้งหนู
อย่าหายเดี๋ยวย้ายกระถางเออ
อยากกินน้ำเย็นๆพี่กุ้งมีน้ำ
พอดีเลยอันนี้ก็ค่าเกี่ยวเข่ายาย
เออนั่น
พี่กุ้งอย่าหูดีหลาย
<laughs>
อันเหตุการณ์เหตุงานงงๆก็เป็นนะ
นี่ลิขสิทธิ์บ่นี่พี่
ไม่รู้ว่าฉันสามารถเปิดได้
อันนี้ลิขสิทธิ์
ลองก่อน ลองดูก่อน เพลงของใครเนี่ย
อันนี้ของแก้มนี่บ่แม่โอ้ของเอมของแม่เอมมาพัสลาบ่ติดดอก
บ่ติดเพลง
เอปติ
เพลงก่อนก็เพลงพ่อสมจิตก็ไม่ติด
เพลงแต่เก่า
เกี่ยวข้าว
ถึงสิทธิลิขสิทธิ์ซอกกุ้งก็สามารถเฮ็ดให้เบิ่งได้
เอากะกะสิเฮ็ดกะสิถามซอกกุ้งไว้จังใดล่ะเนาะ <laughs>
เอาเพลงฝรั่งลงกันเลยจ้า
ฝากโตเป็นชิด
ป๊าดพี่น้องสะอ่อนน้ำนองค่ะพี่น้องสิทายพ่อพ่อแม่แม่เราเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นอยากติดตามความเคลื่อนไหวว่าน้องเป็นจังใดอยู่กินจังใดพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มาแล้วเด้อค่ะพ่อแม่แม่ก็สิดีใจดีใจนำอันบัดนี้คลิปนี้ก็สิลาลงสิเนาะค่ะพี่น้องก็สิเตรียมตัวไปหา
เตรียมตัว
หากิน
ของ
หาเก็บของกินกินข้าวกินน้ำพี่น้องจักหน่อยเพราะว่าจักหน่อยสิเตยลามันสิมีเวลากินเนาะ
แม่น
ค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่าเกี่ยวข้าวนะคะบ้านฮักเอ
<laughs>
ทู บี เหนื่อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้สมีเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ